ที่วิทยาลัยพยาบาลศรีมหาสารคามจังหวัดมหาสารคามซึ่งเป็นสถาบันการศึกษาที่นักศึกษาพยาบาลคนหนึ่งที่ออกมาแสดงความคิดเห็นผ่านสื่อสังคมออนไลน์โดยโพสต์ข้อความสนับสนุนการกระทำของแอมมี่เดอะบลอทอมบลูสที่ก่อเหตุเผาพระบรมฉายาลักษณ์บริเวณด้านหน้าเรือนจำคลองเปรมนะคะจนทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับจริยธรรมจรรยาบรรณของวิชาชีพค่ะว่าเหมาะสมหรือไม่ผู้สื่อข่าวพยายามติดต่อไปยังเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเพื่อสอบถามความคืบหน้ากรณีการตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับประเด็นนี้นะคะเจ้าหน้าที่ระบุว่าขณะนี้วิทยาลัยก็ได้ตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วตามประกาศของวิทยาลัยว่าไม่ได้นิ่งนอนใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทีนี้หลังจากเกิดเหตุการณ์ทางวิทยาลัยบอกว่าได้เรียกตัวนักศึกษาคนนี้และผู้ปกครองมาสอบข้อเท็จจริงตอนนี้เรื่องอยู่ระหว่างกรณีที่คณะกรรมการกำลังตรวจสอบและรายงานให้ต้นสังกัดรับทราบก็คือสถาบันพระบรมราชชนกกระทรวงสาธารณสุขนะคะจะได้รับทราบเรื่องแล้วถ้าหากว่าผลสอบออกมาผลสอบแล้วเสร็จจะมีการออกเป็นประกาศเลยค่ะให้สังคมรับทราบชัดเจนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
กรณีของแอมมี่เขาก็